วันนี้นะคะ เราก็จะมาดูโต๊ะทำงานของคุณมดกัน เรื่องของใคร เรื่องของมดแน่เรามาดูกันนะว่าโต๊ะทำงานมีอะไรบ้าง เห็นไหม ฉบับ กฎหมายท้องถิ่น เราจะต้องเตรียมตัวพร้อมในการสอบในคราวต่อไป ระเบียบกฎหมาย นี่ ดูต่อไปก็คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้สาธุสาธุสาธุ แล้วก็หลวงปู่ดู แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป้ามดเคารพบูชา แล้วก็นาฬิกา ของแม่กิ๊กค่ายเพชรสายทาน ตลกไหม อ่า ปากกาไฮไลท์ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวอ่านหนังสือเลยนะ แค่นี้ก่อนนะวันนี้ โอเค
No, I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, no, be there. No, I'll be there. No.